สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ วันนี้ช่างมาเริ่มทำงานแล้วครับ เริ่มจะทำโครงหลังคาบ้านชายเลิฟกับแม่พิมพ์แล้ว แม่พิมพ์สิได้อยู่โฮมแล้ว แม่พิมพ์ใกล้จะได้เข้ามาอยู่กับชายเลิฟแล้ว ดูโฟร์แมนเราคุมงานนะครับ ดูโฟร์แมนเรา โฟร์แมนพี่ป๋องนะครับ ตอนนี้ช่างก็พักเที่ยงอยู่นะครับ ช่างทานข้าวอยู่ เริ่มเตรียมงานแล้ว พี่ป๋องเอ้ย ลูกเอ้ยคือไปนั่งใกล้เพิ่นแถะดูกไปนั่งเฝ้าคักแน่แถะ ช่างกำลังกินข้าว
มาดูลูกมาดู
ฝนกับฝนกับลิ้นพี่น้องเอ้ย สิแล้วง่ายบ่ล่ะ ฝนกับลิ้น แซ่บบ่น้อกินข้าวนี่
มาเด้อ มาเริ่มครับเริ่มกินเขา
โอ้กับข้าวคือหลายแท้
มันหลายคนดิ
มันหลายคนเด้
มันจะบอกไทยนะ หลายคน
เว้าลาวเว้าไทยเพิ่นก็ฟังออกหมดนั่นล่ะ
แม่นบ่
อืม
แต่ว่าที่ข่อยเป็นไทยดีกว่า
เลิฟหิวข้าวบ่เลิฟ ย่างไปย่างมา ย่างอยู่เบิดมือ
เขาก็บอกเขาก็บอกเขาจะตามมาให้เพี้ยนจะซ้ำอยู่บ่
ดูกป๋อง
เขาจะยกให้
นั่งทำไมนี่
ว่า
เลิฟเลิฟ ก็จะได้บ้านอยู่แล้วครับเดี๋ยวก็ได้บ้านอยู่แล้วครับ เลิฟเลิฟโอ้ย เดินไปเดินมา เดี๋ยวแม่พิมพ์ก็ได้เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ฝนก็ ลิ้นมาสร้างเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่เต็มที่เนาะใส่ไฟฟ้าเนาะพี่น้อง ฝนตกมากก็แล่นเข้าโฮม ฝนเช้าตกกะออกไปไหม อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งโทรศัพท์แม่ เห็นไหม เดี๋ยวก็ได้อยู่โฮมแล้วพี่เมย อีกไม่นานลูกอีกไม่นาน สร้างเพิ่นมาเฮ็ดโครงหลังคาแล้ว คึมคึมแท้นอตกยามมื้อแลงเด้อ ฝั่งนี้สว่าง แต่ฝั่งนี้คึมคึม ฝั่งนี้คึมคึม แท็กซี่มาบอ ตกตอนกลางคืนเด้อตอนกลางเว้นก็ให้คนเพิ่นได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ชายเลิฟ โครงหลังคาชายเลิฟได้แล้วนะครับ ขาดเหลือเฉพาะ หลังคา สีเขียว ชายเลิฟยังขาดอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ก็มี เอฟ ซี ใจดี ที่ แม่เลิฟก็ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ เพิ่นกา ทยอยโอนให้มาเรื่อยๆนะคะ คนละเล็กคนละน้อย ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี แทนชายเลิฟกับแม่พิมพ์ โอ้ยแม่เลิฟก็ดีใจเว้าผิดเว้าถือพี่น้อง ดีใจหลายลูกชายสิได้บ้านใหม่ แม่พิมพ์ก็สิได้เขามาอยู่โฮมคือกัน ช่วงนี้ฝนเริ่มตกมา เรื่อยๆล่ะ แม่พิมพ์ก็อยากเข้าบ้านแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นผลสำเร็จแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณเสือสิงห์นะคะ ที่ รักและเมตตาเลิฟ ถ้าไม่มีเสือมีสิงห์ เอฟ ซี ก็ อาจจะไม่รู้จักชายเลิฟ ว่าอีแม่ก็ตื่นตัน แม่อีแม่ก็บอกบ่ถือ อีแม่บ่มีหยังก็มีแต่ความขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่มีเมตตา ชายเลิฟกับแม่พิมพ์นะครับ
อ้าวทุกคนกินกาแฟ
กินข้าวเสร็จ ช่างก็เริ่มทำงานต่อแล้วนะครับ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จ ฟ้าครึมๆหน่อย เลิฟก็เดินวนไปวนมาจากยางอีหยัง เดินวนไปวนมา แม่พิมพ์ก็โยกอย่างเดียว เลิฟ <coughs> เลิฟสงสัยเลิฟดีใจจะได้บ้านใหม่ใช่ไหมลูก เลิฟดีใจจะได้บ้านใหม่ครับ
สายไฟเลยสายไฟเลย สายต่อเลย
แม่พิมพ์เดี๋ยวก็ได้เข้าบ้านแล้วลูก ไปกินยาแม่ยางน้ำกลแม่หยัง เอาน้ำให้กินเสร็จแล้ว สร้างเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดงานต่อมาอีก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็คือจังฝนสิตกพี่น้องโอ้ย บรรยากาศน้ำนี่ อุ้ยน้ำล้นน้ำล้น มันฝนจะตกช่างเขาเฮ็ดงานอยู่ในร่ม
ถึงไม่ควร
โอ้ยฝนตกลิ้นตัวนี่ ฝนตกลิ้นปล่อยๆ
จะบอกนั่นแม่มาบอกแล้ว
เว้าจบไปแล้ว
ทำงานฮะ
เว้าจบไปแล้วจักสิเว้าอีหยัง <laughs> เว้าไปเว้ามาเจ้าก็สิว่าข่อยผีบ้าเว้าผู้เดียวสิว่า
ไปว่ามันจะบอกเขาไปบอก
ช่างก็รู้จักกันบ้าง เคยทำงานด้วยกันอยู่กับพ่อเลิฟ พอมาเจอกันก็พูดเสียงดังใส่กัน หูจักกันกับเว้ากันเสียงดังล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเจ้าคือบ่เว้าแน่ แม่เลิฟก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูความคืบหน้า ของบ้านชายเลิฟนะครับ ที่แม่กับบ่ฮู้จักภาคแล้วบ่ได้ภาพกีฬามันๆเนาะ การสร้างบ้านก็ขอดูแค่ภาพก็รู้นะครับ ขอให้ภาพบรรยาย แดดออกฝนหน่อยได้นี่ ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก ฝนหน่อยเด้อสร้างเอ้ยระวังฟืนไฟเด้อ ชายเลิฟร้องทำไมวันนี้ พ่อไม่อยู่ ชายเลิฟพ่อไม่อยู่ร้องหาพ่อ ทั้งวันเลยวันนี้ ช่างก็มาทำงานด้วย อีพอกับว่าอยู่ นายพิมพ์ โยกอย่างเดียวค่ะคุณนายสายโยก คุณนายสายโยก แม่คุณชายสายเดิน เดินอย่างเดียว ถ่ายไกลๆนะคะเราไม่ต้องไปยืนใกล้ ยานฟืนยานไฟเพิ่นพี่น้อง ช่างกำลังดำเนินการ ทำโครงหลังคาชายเลิฟ
เจ๊ก็ไม่ทำแบบนี้
เลิฟครับ
เมาวะ
สังกะสีหยัง
จะไม่ทำมันเลย
สังกะสีอันเพิ่นเอาไปถิ่มหมดแล้ว
นี่ไง
คู่โอ้ได้เอาเลยนั่น
เทสีใส่ได้เลย
เออเอาเลยเฮ็ดใส่เลย เลิฟครับ เอฟ ซี ท่านไหนท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์บ้านชายเลิฟนะครับ เรามีเสื้อแก้วน้ำ กระเป๋าไว้บริการแล้วนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ